เอา มื้อนี้มันหมานแล้วสิได้กินน่องงัว พุ่นน่ะ
วัว
สิริพัฒน์นี่อยู่ลงน้ำ โอ้ อยู่ไกลสิได้กินบ่บัดนี้
มันก็ฮ้อนนะ
กินตู้นี่สิได้กินได้บัดนี้ งัวฟาร์มตานบหั่นว่า เอา ฟาร์มแพะตานบ ฟาร์มงัว ฟาร์มควาย โอ้ ยังไงพุ่น นึ่งข้าว
เอามานอก
ฟาร์ม คุณจตุพรมาส่งหญ้างัวพอดี เพราะว่าลูกชายบ่มา ลูกชายบ่มา พ่อจัดการเอง เอา กำลังนึ่งข้าว โอ้ น่องใหญ่เนาะ
อืม
โอ้ ใส่ๆ ซิม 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 ถ้ามันฮ้อน
อ๋อ แล้วเราก็
เออ ดีว่าไม่หัด
ก็ล้างดีก็เอาเฟี้ยงตรงอย่างดี
อันบ่หัดนี่ก็แซ่บ อันนั้นบักไข่สาใหญ่ อันนั้นเขาเอิ้นอิหยังก่อ อัน
กล้วย
ก้านกล้วย ผู้ใดตั้งให้ชื่อว่าก้านกล้วย
เออ
กล้วย
มันเป็นยังไงว่าฮากกล้วย
เออ มันเป็นใส่อ่อนมันไหม
ฮากกล้วยพะนะ
โอ้ ฮ้อน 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 เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน
มันเย็นก่อน
ฮ้อน ตั้งหม้อไว้พอดี
นั่น
มันเย็นก่อน เดี๋ยวปรุงหม้อ